จากข่าวต่างประเทศนะครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมงานศิลปะหลากหลายแนว ซึ่งเหล่าศิลปินเขารวมตัวกัน
ค่ะ
ตกแต่งห้องภายในโรงแรมเพื่อสร้างสุนทรียะทางใจให้กับผู้คน ติดตามในช่วงงามศิลป์ชีวิตงามครับ
ตัวขนปุกปุยดวงตากลมโต หรือมิสเตอร์เฮลเย่งานเป็นเอกลักษณ์ของตั้มพฤกพลมุกดาสนิท หรือมาม่าฟาก้ากราฟิกดีไซเนอร์ชื่อดังผู้ล่วงลับ ผลงานการตกแต่งห้องในโรงแรมร่วมกับเหล่าศิลปินอีก 5 คน ถือเป็นผลงานชิ้นท้ายๆที่เขาฝากไว้ประดับโลกใบนี้ กราฟิกกวนๆสดใสจัดจ้าน ดูสนุกสนานสะท้อนความเป็นกรุงเทพเมืองหลวงแห่งสีสันมีชีวิตชีวา ตามแบบฉบับของ P7 นักกราฟิกชื่อดังที่อยากนำเสนอความสนุกสนาน ห้องหยอกล้อเล่นกับผู้พัก เปิดจินตนาการความร่าเริงให้เข้ากับชีวิตในมหานครแห่งนี้
ต้องการความเป็น เปิดจินตนาการให้เขาจินตนาการมากกว่า มาเห็นเฮ้ยเจอไอ้ตรงนี้เจอไอ้ตรงนั้นเจอตัวนี้เจอตัวนั้นอะไรเงี้ย เป็นเหมือนลูกเล่นที่เราให้เขาเข้ามาแล้วสนุกกับมัน การดีไซน์สีห้อง ผนังมูลี่อะไรเงี้ย เราอยากให้เขารู้สึกมาแล้วก็เหมือนห้องมาเล่นกับคนพัก เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของ pattern หรือเหตุผล ในความเป็นห้องมากนะ
Beat เป็นคำแสลงสื่อถึงการรวมตัวของเหล่าศิลปิน กลายเป็นที่มาของ beathotel แห่งนี้ 6 ศิลปินรังสรรค์ห้องตามสไตล์การออกแบบของแต่ละคน ไม่เพียงแต่มาม่าฟาก้า P7 แล้ว ยังมีนักร้องศิลปินอย่างโอฟูตอง หรือนักวาดภาพประกอบชื่อดัง โลเลทวีศักดิ์ศรีทองดี และซันเต๋อยศนันท์วุฒิกรสมบัติกุล มาร่วมเนรมิต 54 ห้องไม่ซ้ำใคร บนเนื้อที่กว่า
ได้ไม่มากก็น้อย
12 ไร่ย่านสถานีรถไฟฟ้าพระโขนง
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใช่ใช่ ใช่
หวังพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางด้านงานศิลปะที่สามารถเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านศูนย์ทริยะแห่งศิลป์ได้ที่นี่
เอาใบเล็ก คนที่เสพงานศิลปะ กับโครงการเราเนี่ย มันไม่ได้เสพได้แค่เฉพาะในห้องนอน มันเสพไปจนถึงล็อบบี้ที่เราเรียกว่า melting pot ที่เรานั่งอยู่นี้ ไปจนถึงด้านนอกที่เรามี yard เป็น art yard art space art residency ซึ่งต่อไปเนี่ยโครงการเมื่อเปิดสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราจะมีศิลปินต่างประเทศถือเป็น Hub of Asia เข้ามาสร้างผลงานศิลปะ
การเสพสุนทรียะแห่งศิลป์ถือเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดความเป็นอารยะของทรัพยากรมนุษย์และประเทศนั้นๆ และงานศิลปะหลายชิ้นไม่ได้บ่งบอกเพียงความสวยงาม แต่หลังม่านความคิดของศิลปิน บ่งบอกถึงวัฒนธรรม ประเพณี สะท้อนความเป็นอยู่บอกเรื่องราวทางสังคม เสมือนตำราประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าให้ชนรุ่นหลังด้วยเช่นกัน